วันนี้นะคะเตยก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าน้องกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ว่ายก็จะมาแจ้งนะคะว่าคือ แจ้งเรื่องขนมญี่ปุ่นที่กินไปแล้วก็อาจจะไม่ได้รีวิวก็จะมี อ่าช็อกโกแลตชินจัง แล้วก็จะเป็นลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็รอยเป็ดรสนมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะรีวิวให้ดูหรือเปล่าเพราะว่า แต่ยังก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะถ้ามีเวลาว่างก็จะรีวิว แต่ถ้าไม่ว่างก็จะอาจจะไม่ได้รีวิวนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าลูกอมแฮร์รี่เอ้ย ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกัน ก็คือจริงๆแล้ว ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์รีวิวไปแล้ว แต่คลิปมันไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็แบบตอนลงไปอะเน็ตมัน ล้มเหลวพอดีแล้วเตยก็ลบคลิปไปแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็เลยลงไม่ได้ก็ต้องขอโทษนะคะ ก็คือ อาจจะรีวิวใหม่อีกครั้งแล้วก็ เป็นบางอย่างนะที่เตยไม่ได้รีวิวเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่างเลย คือตอนนี้จะสอบแล้วก็เลย เริ่มเคลียร์งานที่ค้างคุณครูไว้นะคะ ก็วันนี้นะคะเตยก็จะมาแจ้งแค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ